มานาจะหมดอีกละ
ถูกโจมตี
<laughs> เนี่ยรอเรียกมันเป็นอย่างเงี้ยมึงมัน ค้างอีกกูว่ากูเล่นรอเลี้ยวได้เลยตาเนี้ย ไม่น่ารีเลยค้างอ่ะ โอ๊ยเกมเป็นไรเนี่ย เฮ้ย รอเลี้ยวฮ่า โอ้ย รอเลี้ยวตลกมากยังไม่ทันทำอะไรเลยมานาจะหมดอีกละ
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
อุ้ยไม่ได้มานาหมดอ่ะมานาหมด <laughs> มานาหมดว้ายว้าย มานาหมดอ่ะ มานาจะหมดอีกละ
ถูกโจมตี
<laughs> เนี่ยรอเรียกมันเป็นอย่างเงี้ยมึงมัน คลิปติดปี ฉลามช่วยหน่อยฉลามยืนแทงอยู่ฉลามโอ้ยว้ายได้คิวว้าย กระชากมาได้นะ
ไปลำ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 ไป
ลำไปเลยเหรอ
ได้ได้ต่อได้ต่อได้ต่อได้ เลยลำเลยลำ สวย
<laughs> เฮ้ยเลิศอ่ะมึงเหมือนฝันเลยเหมือนฝันจริงๆมึงกูไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย เหมือนฝันเลย มานี่ค่ะอีตัวดีมานี่ค่ะอย่ามั่น
An enemy has been defeated.
พยารอดไหมอ่ะ
Team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ว้ายว้าย
ที่สวย
สับมาได้ปะ
ไปแล้วหมดแล้วหมดแล้วตอนได้ตอนได้ติ๊กแล้วลำนี้โอเคครับได้ได้ได้
อุ้ยหล่อเลี้ยวโค
ก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ย ฉลามรอดปะ
An enemy has been defeated.
ทีนี้มั่นอะไรเนี่ยมั่นอะไร เดี๋ยวนี้เปิดนะนี่เปิดนะ นี่เปิดให้แล้ว กูรอดค่ะ
อยู่แทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
Your team has destroyed a tower.
ลำได้ลำได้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  สอง
จบค่ะเฮ้ยหล่อเลี้ยวลำมันมากตาเนี้ย หล่อเลี้ยวลำมันมากสองดาวป่ะตาเนี้ยสองสองสองอืมดาวเดียวโอเคแล้วแต่เหอะลำขนาดนี้ เอาเหอะมานาก็ไม่ค่อยจะมีลำขนาดนี้ก็สองดาวก็ไม่ได้เอาเหอะ ฮึ